ครับสวัสดีครับผมชญานนท์มีเสนจากบริษัท เจเนอเรชั่น ดิจิตอลเทคโนโลยีครับ วันนี้มาท้าพิสูจน์กันว่าโคมไฟกระพริบบำรุงทางของเรามันดียังไงเดี๋ยวเรามาติดตั้งจริงให้เห็นเลยว่ามันง่ายมันสะดวกมันรวดเร็วและมันสวยงามเพียงใดเดี๋ยวมาเจอทีมช่างของเราครับเราจะทำการติดตั้งจากสถานที่จริงเลยครับนี่เป็นเสาจริงรื้อออกมาให้เห็นเลยว่าติดตั้งใช้เวลานานเท่าไหร่เอาว่ามาตอนนี้เราจะติดตั้งตัวไหนดีมีป้ายตัวนี้
ตัวดำครับ
ตัวนี้นะ
ครับผม
พร้อมติดตั้งเอาทีมมาจับเวลาผมจะพยายามไม่ให้เกิน5
พร้อมติดตั้ง
นาทีครับว่ามันจะติดตั้งเสร็จไหมโอเคเริ่ม ดูครับเดี๋ยวเรามาดูตัวโคมกันว่ามันจะใช้เวลาติดตั้งนานไหมผมก็ขู่เขาไปอย่างนั้นแต่แบบเฮ้ยอยากรู้จริงๆว่า เรามีป้ายอยู่มาดูก่อนมาดูก่อนมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ ป้ายเนี่ยมันเป็นป้ายธรรมดาครับซึ่งมันเป็นป้ายที่เราซื้อมาติดตั้งแล้วเราไม่อยากรื้อและเราไม่อยากเสียตังค์จำนวนมากเราเอาไฟกระพริบเนี่ยมาติดตั้งได้ไหมหรือจะไปใช้สำหรับบำรุงทางได้ไหมซึ่ง ตัวกล่องพวกนี้มันเอาไปใช้บำรุงทางก็ได้เอามาติดตั้งป้ายถาวรที่เราอยู่หน้าโรงงานป้ายเขตโรงเรียนป้ายคนข้ามถนนก็ได้ และมันง่ายแค่ไหนในการติดตั้งเราจะดูให้เห็นเลยครับว่ามีป้ายธรรมดาอยู่ เฮ้ยมันจะเสร็จแล้วอะ นาทีเดียวเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอตอนนี้อยู่ที่เราแล้วว่าจะติดตั้งไฟกระพริบไว้ตรงไหน
ใช่ครับ เลือก อาจจะ
อันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าสามารถติดตั้งได้ทันทีครับเราเอาไฟกระพริบ ติดตั้ง
เป็นเสร็จเรียบร้อยครับ
นาทีครึ่งว่ะ มันเร็วมากครับแต่มันยังไม่ใช่ข้อดีทั้งหมดครับเดี๋ยวมาให้ดูข้อดีทั้งหมดอีกอย่างตอนนี้เนี่ยมันเป็นเขตโรงงานมันเป็นไฟกระพริบสีแดง แล้วก็ตัวข้างบนอยากให้เห็นนะครับตัวข้างบน มันเป็นสีขาวบางทีมันไม่จำเป็นต้องมาติดตรงนี้ เราเอาไปติดด้านข้างได้ครับ เพื่อ ให้ด้านอื่นได้เห็นถึง การกระพริบ เพื่อความปลอดภัยในการออกจากถนนครับหรือเราเอาไปติด ด้านหลังก็ได้ครับ มันเจ๋งมากใช่ไหม ยังครับยังไม่หมดถึงความเจ๋งตรงนั้นครับตัวนี้มันสามารถติดตรงไหนก็ได้ครับ จะติดถาวรก็ได้จะติดชั่วคราวก็ได้ และที่สำคัญกว่านั้นมาดูตรงนี้ครับ มันจะมีโหมดการปรับการเปลี่ยนสีไปในตัวครับ ผมว่าผมพูดเนี่ยนานกว่าติดตั้งอีกนะ อ่ะมาดูอีกทีนึงพูดอย่างรวดเร็วครับ เราลองมาปรับตอนนี้มันเป็นสีแดง ผมเปลี่ยนเป็น เขตโรงงานนี่สีเขียว มันเป็นสีเขียวได้ไม่ต้องซื้อใหม่มันเป็นสีเขียวได้แล้วเป็นสีอื่นได้อีกไหม ได้ครับ จะเป็นสีอะไรก็ได้ สีขาวก็ได้ครับ ยังมีอีกครับ สีฟ้าก็ได้อย่างเงี้ยเขตโรงงานใช้สีฟ้ากระพริบก็เหมาะสมดีนะครับ หรือ เป็นสีเหลืองไหมสีเหลืองสีเหลือง อ่ะเป็นสีเหลืองครับ ไม่ใช่แค่ปรับสีได้นะครับ ปรับช้าเร็วก็ได้ด้วย กล่องก็ติดตั้งง่าย แบตก็รับประกันถึง 3 ปี ไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้วครับอ่ะคลิปสั้นๆ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ จบ
ค่ะ มาค่ะ ของเบานั่นนะคะของเบาคนสวยน่าใส ใช้ง่ายน่ารักชุดๆชื่อของมานะคะมาดูแล ดีเลยฉันชอบแชร์ขอไลค์แชร์ให้ค่ะ ให้หน่อยเอาฟังนะคะขอบคุณค่ะ เย้